สวัสดีครับผมกับ Mr. ตู่ Channel ไวมันโทฟันเกมครับผม yeah วันนี้เรามาแจ้งข่าวว่าตอนนี้ผมจะมาหยุดพัก งานการอัดคลิปสัก1 สัปดาห์ครับผม แต่ความจริง นี่ ผมจะเริ่มวันนี้ละ27 เดือนนี้ครับผม แต่ว่าไม่ถึงผมอัดไปในที่ 28 เพราะอะไรเหรอ เพราะเนื่องจากว่าผม ขี้เกียจมัวแต่ดูการ์ตูนโปเกมอนจากทาง www animei.com ครับผม ก็ไปอุดหนุนเขาครับผม อย่าไปโดดเถื่อนแล้วหาวัตถุดิบครับผม เดี๋ยวนั้นนะผม fuck you ด้วย ไอ้แบบนั้นผมร่วม fuck you ด้วยนะครับ ร่วม fuck you ด้วย เฮ้ยไม่ชอบ ไม่ชอบพาคนอื่นเขาเดือดร้อน พาคนอื่นเขาเดือดร้อนรุมผมด้วย ซึ่งก็มีไอเกียนมาละ อ่ะแต่พอเจอ แอดมินเจอวิธีใหม่ก็ถูกใจครับผม โอเค นอกเรื่องละ นอกเรื่องละ ก็คือวันนี้ผมขอพักผ่อนถึง นี่ครับผม วันที่2ครับผม ซึ่งแน่นอนว่าก็คงจะหายไปนานครับผม แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมกับเพลงใหม่ของโปรเจกต์ ซึ่งขอบอกประตรงว่าผมจะทำโปรเจกต์ ใหม่ด้วย ก็คือเป็น OP ครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเป็นยังไงก็ต้องรอฟังครับผม ผมรออีก1 สัปดาห์ขอพักดูโปเกมอนให้เต็มที่หน่อยครับผม ครับผม โอเค นี่ครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อกี้นี้เกิดมีการอัดผิดพลาดขึ้นทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นทำให้เลย เหมือนเอาง่ายคือ อัดเสียงปุ๊บอัดเสร็จปุ๊บไมค์ไม่มีไม่ได้ยิน ก็ต้องขออภัยด้วยครับผม โอเค ก็เลยทำให้ประมาทใหม่อีกทีนึงครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเค ก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดสัปดาห์ครับผม ขอให้พักผ่อนมากครับผม6 วันกว่าเหนือแต่6 วัน ถ้าผ่านวันนี้ก็ไปเป็นวันที่3โอเค เดี๋ยวเจอกันใน วันที่2ในเดือนหน้าครับผม เดี๋ยวเจอกัน ขอพัก1 สัปดาห์หน่อยกัน โอเค นะผมขอไปก่อนนะครับผม บาย